19-16ออกครับ แต่เกม 20-16
เอามาแบบเมื่อกี้เอามาแบบเมื่อกี้
21-16 เกมใช่ไหมครับ เซต2ทีมวังหินเอชนะไป 21-16 สรุปชนะไป 2-0 เซตส่งมือครับ
ครับสรุปว่านะครับทีมพี่ทีมน้องนะครับก็วังหินเอนะครับก็ได้ ครองแชมป์นะครับในรุ่นของ ภายในตำบลปากแควนะครับ ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับในรุ่นของประชาชนทั่วไป นะครับ ขอบพระคุณท่านสสนะครับวิรัตวิริยพงศ์นะครับขอบคุณท่าน ดร.พันศิรินะครับกุลนาสิรินะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บังนะครับท่านผู้ใหญ่วิรศักดิ์แสงทอง ท่านก็ให้การสนับสนุนในการแข่งขันในครั้งนี้ นะครับ เป็นผู้จัดนะครับการแข่งขันนะครับท่านผู้ใหญ่วิรศักดิ์แสงทอง นะครับหรือดีเจบังนะครับขึ้น104เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขอบคุณท่านผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลปากแคว นะครับนำโดยท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควนะครับท่านนายกบุญเสริมเฉยวัดเกาะ นะครับ แล้วก็มีท่านรอง ทวีปนะครับสุริเยท่านรองทองจุลบุตร รวมถึงท่าน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควนะครับท่าน จันจิราหิรันนุช นะครับ ขอบพระคุณท่านประธาน นะครับในเอื้ออาทรนะครับท่าน ปัชญานะครับวิชัยเดชนะครับหรือพี่หนุ่มนะครับขอบพระคุณท่านต้นรักร้านต้นรักสื่อสาร นะครับหรือพี่เชียนนะครับ ให้การสนับสนุนอย่างดีนะครับหรือรองเป้ก็ทำกับข้าวทุกวัน